pdx สีดำ นะครับ ตัวนี้โอ้ดุมากๆเลยนะ มาแบบแนวธีมสวยเลยนะครับ ให้ดูอีกข้างหนึ่ง นี่นะครับ ตัวนี้เป็นปืนที่ค่อนข้างหนัก เห็นเล็กอย่างนี้แต่หนัก <laughs> หนัก คืออย่างน้อยเนี่ยกลไกข้างในก็เป็นเฟืองเหล็กตามรูปสินค้าที่เราลงเอาไว้ คือตามนั้นเลยนะครับ เป็นตั้งแต่เฟืองเหล็กที่กระบอกสูบในอ่ะ ฟันเหล็กยาวทั้งชุด เพราะบางรุ่นอ่ะคือเฟืองเขาเหล็กก็จริงนะครับ แต่ว่ากระบอกสูบแบบฟันกระบอกสูบแถวยาวของเขาเนี่ยอาจจะมีแค่ตัวหน้าและที่เหลือเป็นไนลอนหมดเลย มันมีนะบางรุ่นที่เป็นอย่างนั้นก็มีนะ มีจริงๆนะครับ แต่ตัวนี้ไม่ใช่ทั้งชุดนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของมันบ้างนะครับ ชิ้นงานเนี่ยเป็นไนลอนทั้งตัว สวยงามมากๆนะครับ โคตรสวยเลยแหละนะครับ ไอตัวดึงตัวนี้นะครับ มันจะแยกออกเป็นสองข้าง แต่เราดึงข้างเดียวนะ เราดึงข้างเดียวก็ได้ เนี่ยเป็นระบบเรียกกระสุนเจลจากแมกกาซีนด้วยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นฝาเปิดปิด ของช่องคัดปลอกนะครับ ตัวนี้เนี่ยจุดที่ชอบคือด้านหน้าของเขาเนี่ย มันจะมีก้านล็อกตรงนี้ไว้ เวลาจับเวลาจะทำยังไงมันไม่สามารถหมุนบิดได้ดีกว่า มันจะอยู่อย่างนี้ เพราะบางรุ่นน่ะเขาไม่ทำล็อกตรงนี้ เขาตัดตรงไปเลย ตัดตรงไปเลย มันสามารถที่จะหมุนได้ครับ บิดได้ บิดซ้ายบิดขวาได้ แม้ว่าไขให้แรงๆก็มีโอกาสที่จะแบบบิดหลุดล็อกได้นะครับ ตัวปากกระบอกเป็นเกลียว 14 มิลนะครับ แล้วก็มียางรองไอ้ตัวเนี้ย เนี่ยยางมันจะอยู่ตรงนี้นะครับ ซึ่งเวลาไขเข้านะ ไขตามเข็มนาฬิกานะครับ ตอนไขปากกระบอกเข้าไปนะครับ ดูด้วยนะครับว่าเราเน่ะไขตรงบิดหรืออะไรหรือเปล่า เพราะว่าถ้าไขไม่ตรงต้องไขเอาไว้ใหม่ เพราะเดี๋ยวเกลียวมันจะปีนกันนะครับอ่ะเรามาดูตัวนี้ระบบนะครับ มี safe รุ่นนี้ safe ในไกจะแข็ง ไอ้ปุ่มปลดปุ่มปรับโหมดแบบเนี่ยมันดังนะ กึก สปริงแข็งมากอะคือมันดังกึกกึกเลยเออทำมาดีนะครับ นี่คือยิงทีละนัดนะครับ แล้วก็อันนี้ยิงรัวนะครับ ตัวแมกกาซีนเป็นไฟฟ้านะครับ แมกกาซีนเนี่ยเป็นแม็กที่ค่อนข้างจะสั้นนะครับ บรรจุกระสุนได้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ แต่ก็คือระดับหนึ่งนะครับ เวลาเราใส่กระสุนนะครับ เปิดตรงนี้ เปิดนี้ แล้วก็ต้องระวังชุดสายไฟด้วย เพราะว่ามันอยู่ตรงนี้เราจะเห็นเลยชุดสายไฟ นะเห็นไหมฮะ เราเปิดแค่พอให้มันใส่ได้ อย่าให้มันแบบตึงรั้งสุดๆอะไรเงี้ย หรือว่ามันเปิดจนหักไปเลยอะไรประมาณนี้นะครับ แต่ว่าสายเขาทำมายาวพอสมควรนะรุ่นนี้นะ ก็คือบางรุ่นนะสายมันจะตึงนะพอเราเปิดอย่างนี้ตึง อันนี้ไม่ตึงนะครับ ยังหย่อนอยู่ นะครับ แสดงว่ามันก็เปิดอ้าสุดอย่างนี้ได้นะครับ เนี่ยผมก็ใส่ให้เต็มนะครับ ตัวนี้ นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับเขาจะให้มาเป็นชุดพร้อมกับอุปกรณ์ไขไม่ต้องซื้อเพิ่มมันจะมาอย่างนี้เลย ตัวหกเหลี่ยมกับตัวนี้ ซึ่งตอนเวลาเราไขเราต้องไขมันตรงๆก่อน ไขคล้ายมันตรงๆก่อน แล้วเราก็ใส่เข้าไปตามล็อกของมันปึ๊บ นะครับใส่เสร็จแล้วเราก็ไข และไอตัวนั้นอ่ะมันจะเป็นแนวขวางของมันเอง คือเวลาเราไขไปมันจะนอนขวางของมันเอง ตอนแรกอะมันจะเป็นแนวนี้ พอเราไขไปมันจะมาแนวนี้ขวางของมันเอง เพื่อล็อกไม่ให้มันหลุดออกมานะครับ เราก็ไขให้พอดีนะครับ ไม่ต้องไขตึงมากนะครับ ไขให้มันพอดีนะครับ เนี่ยมันก็อยู่แล้วนะครับอ่ะกระสุนเจลเนี่ยมีมาให้เลยในชุด ซึ่งเป็นกระสุนเจลขนาด 7-8 มิลเขาเขียนไว้นะครับ แล้วก็ขนาดของมันเนี่ย ผมว่าน่าจะอยู่ประมาณสัก 3,000 ถึง 5,000 นัด ไม่แน่ใจนะ เพราะมันดูซองมันใหญ่นะ แต่ข้างในปริมาณมันไม่ได้เยอะเลย มันแค่ประมาณครึ่งถุงเองนะครับ เราจะเห็นว่านี่เป็นกระสุนขาวนะครับเนี่ยเป็นกระสุนขาวเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดู ยิงทีละนัดนะครับ มาเดี๋ยวเรามาวัด FPS กันดีกว่านะครับ ว่าเท่าไหร่นะครับ ก็คงจะไม่หนีจากสีทรายเท่าไหร่ คือรุ่นนี้มันแล้วแต่รุ่น บางรุ่นก็ทำมา บางล็อตดีกว่า บางล็อตทำมาแรงดีนะครับ บางล็อตก็ประมาณหนึ่งใกล้เคียงนะครับ โอ้ อันนี้มันแรงกว่าไอ้สีทรายวะด้วย <laughs> ไป 251.9 นะครับ นี่ 247 นะครับผม 246 นะครับผม 244 นะครับ นี่ 244 238 นะครับ 236 นะครับ 244 ใกล้เคียงกันระหว่างตัวนี้กับสีทรายที่รีวิวไป คือเฉลี่ยเลยก็คือ 225 ขึ้นทั้งคู่ แต่ว่าแล้วแต่ว่าตัวไหนที่ประกอบมาแล้วยางโอลิงอะไรมันแน่นกว่าก็แค่นั้นเอง คือจุดนี้ไม่ได้ต่างกันมากนะครับ เพราะความแรงไม่ได้แบบว่า 180 กับ 220 หรือ 250 อันนี้ก็เกินไป คือมันยังอยู่ในแรงประมาณ 220 ขึ้นไปเหมือนกัน แต่อาจจะมีบางตัวที่แรงกว่าบางตัวนิดหน่อย เพราะว่าการประกอบมันก็เป็นแบบมือไง มือประกอบ แล้วก็มีเครื่องจักรผสมด้วยนิดหน่อยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไปลองยิงรัวดูนะครับ ว่ามันเร็วไหมนะครับ ตัวนี้มีระบบ blowback ด้วยนะครับ ใช้ได้ครับ ท่อหน้าก็จะค่อนข้างสั้น ผมเนี่ยประมาณแค่คืบหนึ่ง น่าจะอยู่ไม่น่าจะเกิน 25 เซนติเมตรท่อมันน่าจะไม่เกินนี้ เพราะว่าท่อมันผมล้วงเข้าไปเนี่ยมันยังจมเข้าไปตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็จากตรงนี้เนี่ยมาเนี่ยแค่นี้เอง ท่อเผลอๆจะประมาณ 20 เซนเองมั้งเนี่ยท่อนะ 20 22 นะประมาณนี้นะครับ อ่ะนะครับ ยิงได้น่าจะหลายนัดอยู่นะ อันนี้ยิงไป 20 นะครับ แล้วก็ยิงเล่นเมื่อกี้อีก ก็คิดว่าน่าจะตีคร่าวๆนะประมาณ100 นัดนะครับผมโหสะเทือนอยู่นะ ไกลก็ดีครับ ไกลเนี่ยไม่ได้ลึกมากนะครับ กดมาปุ๊บมาเลยนะเนี่ยกดปุ๊บมาเลยเนี่ยกระสุนหมดแล้ว เข้าใจว่าน่าจะยิงประมาณ100 นัด ประมาณนะ โดยประมาณนะ100 นัด ไม่เหมือนกับพวกทั่วไปที่มันยิงได้130 140 ขึ้นไปนะครับ เพราะแม็กมันสั้นนะครับ ก็ข้อเสียเปรียบก็อยู่ตรงนี้นะแต่ยิงมันใช้ได้ สะเทือนใช้ได้อ่ะเรามาสรุปกันนะครับสำหรับตัวนี้ครับ PDX นะครับผมเป็นปืนที่สั้น กระชับ ขนาดมือแรงใช้ได้ blowback มีระบบเรียกกระสุนเจลมียิงทีละนัดก็ได้ยิง auto ก็ได้ safe ก็ได้นะครับพานท้ายปรับใส่ทุกอย่างผมลืมบอกไปตัวแบตเตอรี่นะครับเวลาเราจะเอาแบตเตอรี่นะครับเราบีบสองข้าง แล้วดึงออกมาถ้าเรากดแค่ข้างเดียวมันจะเป็นการปรับพานท้ายซึ่งมันจะดึงออกมาไม่ได้ถ้ากดข้างเดียวนะ อันนี้นะครับนี่มันจะมีฝาล็อกตรงนี้เราก็แค่ดันขึ้นมา ปึ๊บ นี่ เห็นไหมครับตัวนี้ก็จะล็อกตัวนี้เอาไว้นะครับตัวปลั๊กแบตเตอรี่นะก็จะเป็นปลั๊กแบบชนิดที่คล้ายๆ BB gun แล้วเป็นรุ่นใหม่แล้วนะครับเนี่ยเวลาเราดึงตรงขั้วนะครับอย่าไปดึงตรงสายนะครับดึงตรงขั้วในเวลาเสียบเนี่ยตรงนี้มันจะเป็นโค้งข้างบนจะเป็นโค้งข้างล่างจะเป็นตัดตรงนะครับ ก็เสียบให้ตรงกับมันนี่แล้วก็ปิดฝาเข้าไปแค่นั้นเองนะครับอ่ะเนี่ยเดี๋ยวทำให้ดูนะครับอันนี้คือสมมุตินะสมมุติเฉยๆนะครับสมมุติว่าปิดฝาตอนเลิกเล่นเสร็จนะครับก็ต้องเอาแบตเตอรี่ออกด้วยนะครับเนี่ยตัวนี้มันจะเกี่ยวเข้าไปข้างบน ปั๊บ เห็นไหมครับแล้วข้างล่าง ดันเข้าไปแล้วก็ตัวนี้จะล็อกของมันพอดี เขี้ยวมันจะไม่ไปไหนเนี่ยมันจะล็อกเอาตัวนี้ไว้คือจะไม่บิดไปไหนนะครับอยู่ตรงนี้นะครับแล้วเราก็เอาตัวนี้พานท้ายใส่เข้าไปตอนใส่เข้าไปเนี่ย เราจะต้องกดสองข้าง นะครับตอนใส่นะกดสองข้างนะครับ บีบสองข้างตรงนี้ แล้วก็ปล่อยมันลงไปแต่ถ้าตอนปรับเนี่ยข้างเดียวก็ได้นะครับนี่ตอนปรับกดข้างเดียว เห็นไหมครับมันจะดึงออกไม่ได้ถ้ากดข้างเดียวเนี่ย มันจะได้แบบปรับระดับเฉยๆอ่ะเนี่ยปรับได้อุ้ยหลายระดับนะ1 2 3นะครับเนี่ย3ระดับนะครับด้านท้ายสวยงามเป็นตารางคล้ายๆหกเหลี่ยมเฮ้ยสวยดีแล้วเป็นลึกด้วยนะรอยลึกนะครับแล้วก็ตรงนี้ด้วยเขาเป็นรอยลึกนี่ตัวนี้จับกระชับถนัดมือนะครับเหมือนกันเลยสีทรายกับสีดำนะครับแต่สีทรายตัวนี้จะเข้าใจว่าเป็นสีดำเนี่ยลายมันจะมีลายกัดซึ่งลายมันจะลึกครับผมจับแล้วมันดูกระชับดีตรงนี้ก็เป็นลายกันลื่นนะครับเนี่ยกระชับดีด้านหลังไม่มีนะ มันจะรู้สึกกระชับด้านหน้ากับด้านข้างที่เวลามือเราไปสัมผัสตรงเนี้ยเนี่ยมันจะจับกระชับดี ถนัดดีนะครับ ปรับกระสุนเนี่ยปรับได้ข้างเดียวนะครับโหมดกระสุนเนี่ยปรับได้ข้างเดียวแต่แน่นดีครับปุ่มมันแน่นเลยแหละนะครับอ่ะเราก็ไว้เท่านี้นะครับสำหรับตัว pdx ที่เอามารีวิวนะครับนี่คือปืนที่ครบทุกประการเลยนะครับที่มันจะทำได้นะครับเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ